สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี JK เกษตรฟาร์มทุกๆคนนะครับ ก็สำหรับ คลิปนี้นะครับ ผมมีข้อมูลนะครับ หรือว่า หลายคนอาจจะประสบ ปัญหาเรื่อง วัวผสมไม่ติดนะครับทำอย่างไรนะครับ เพราะว่าแม่วัวตัวนี้นะครับ ก็คือเอาง่ายๆก็คือ ผสมครั้งแรกนะครับผสมเทียมครั้งแรก นะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ติดนะครับ รอบสองนะครับผสมเทียมอีกเวลาเดิม ไม่ติดนะครับ นี่ พอครั้งครั้งที่สองไม่ติดนะครับ ผมก็ มีการแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหาก็คือว่า ล้างมดลูกครับเคลียร์มดลูกล้างมดลูกอาจจะมดลูกอาจจะไม่สะอาดนะครับ มดลูกอาจจะไม่สะอาด ก็เลยให้หมอมาล้างมดลูกนะครับ มาล้างมดลูก แล้วก็ ผสมครั้งที่สามนะครับผสมครั้งที่สามตอนนี้ได้สามสิบหกวันนะครับ สามสิบหกวันก็ ยังไม่ได้ตรวจท้องนะครับ แต่มาดู สันนิษฐานนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สันนิษฐานเหมือนเดิมนะครับ นี่ เพศหดนะครับ เพศหดแบบนี้นะครับ ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะผ่านรอบนะครับ ก็ต้องมาลุ้นกันว่า วัวจะ ผ่านรอบไหมครับ จะผ่านรอบจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะติดไหมนะครับ ก็เพศหดประมาณนี้นะครับ ก็ ปัญหานี้ก็เราก็ต้องแก้ปัญหานะครับ แก้ปัญหา ว่า แม่วัวเป็นอะไรถึงผสมไม่ติดมดลูกปกติไหมนะครับ รังไข่นะครับ มีความ สมบูรณ์ไหมนะครับ ก็ผสมเวลาเดียวกันนะครับ ผสมเวลาเดียวกันขึ้น ในช่วงเช้าวันนี้นะครับ ตอนเย็นก็ยังไม่ผสมนะครับ ตอนเช้าของพรุ่งนี้ผมก็ผสมผสมสามครั้งนะครับ แต่ตัวนี้ก็ เพศหดแล้วนะครับ ก็ไม่มีอาการอะไรสามสิบหกวันนะครับหรือก็ว่าเดือนกว่านะครับ ก็มาลุ้นกันว่า จะติดท้องไหมนะครับ ก็ก็ลองเอาไป ไปแก้ปัญหาดูนะครับหนึ่งครั้งสองครั้งก็ล้างมดลูกก่อนนะครับ ล้างมดลูกก่อน นะครับ แล้วก็ ผสมใหม่นะครับ นี่ก็ได้สามสิบหกวันนะครับ หางเบียงเบียงเพศหดแบบนี้ก็นี่ก็ใส่ออกฟอร์ดไปนะครับ ลูกที่แล้วก็ใส่หกแปดนะครับ ก็ใส่ ใส่ออกฟอร์ดไปนะครับ ก็ ท่านใดที่นะครับมีปัญหาในวัวผสมไม่ติดก็ลองคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆได้นะครับ เพื่อนๆอาจจะมี ปัญหาที่เหมือนกันนะครับ บางคนก็ เขาก็ เรียนรู้นะครับ เรียนรู้จากประสบการณ์ความจริงแล้วก็ เป็นหมอนะครับ เป็นหมอ ที่เขาอาจจะมีประสบการณ์นะครับ เจอเคยเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับแฟนเพจ JK เกษตรฟาร์ม แล้วก็ช่อง YouTube JK เกษตรฟาร์มนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ